แม้ตัวเราที่นั่งอยู่เนี่ยแต่ว่าธาตุสี่เราที่นั่งอยู่เนี่ย ก็เป็นของที่ไม่เที่ยงเช่นเดียวกัน แต่ก่อนมาเราเป็นเด็ก ในท้องแม่เราออกจากท้องแม่มาแล้วนะ มีการเปลี่ยนแปลงคือไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงมาเป็นเด็กวิ่งได้นอนได้ไปไหนจะได้ได้ ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงจากเด็กมาเป็นผู้ใหญ่มาเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมา ต่อมาก็ธาตุขันธ์ก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นมา ทีนี้คนเฒ่าคนแก่ก็ พื้นฐานเดิมคือเด็กนั่นเอง คือเด็กตัวแดงๆนั่นเอง นี่เด็กหมายถึงว่า ต่อไปอนาคตมันเป็นลักษณะคนแก่นั่นเอง มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือความไม่เที่ยง ให้เรามองเห็นลักษณะภายนอกและภายในทั้งหมดเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง แม้ตัวเราคนเดียวเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของธาตุของเราธาตุสี่ธาตุดิน ดินน้ำลมไฟสี่อย่าง รวมตัวว่าอัตตาคือตัวตน การจะมองเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงก็ชัดลงไปให้มองเห็นว่าธาตุดิน เพราะธาตุดินเป็นของที่หยาบและมีส่วน ที่มองเห็นได้ชัดเจนมาก คำว่าธาตุดินมีอะไรบ้างผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังปอด ที่เราอ่านในตำรานั่นเองว่าอากาศธาตุที่สองแต่ส่วนเป็นดินมี20อย่าง21อย่าง นี่ก็ลักษณะเป็นดิน คำว่าผมไม่เที่ยงไม่เที่ยงอย่างไร เวลาเราปลงผมหรือตัดผมไปแล้วนะมันอยู่กับที่ไม่อยู่ ยังไม่เกี่ยวมันก็งอกขึ้นมา ยาวออกมาอีก แล้วก็ตัดใหม่ เมื่อตัดใหม่ขึ้นมาเอา งอกขึ้นอีก ยาวอีกเหลือเนี่ยไม่เที่ยง แต่นานๆเข้าเมื่อมันแก่นานเข้าเมื่ออายุไขของคนมันมากขึ้นมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงหรือความไม่เที่ยงของเส้นผมก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนั่นคือมันจะขาว เปลี่ยนแปลงไป ทำไมมันจะขาวเพราะอายุไขมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว นี่อายุไขของเส้นผมก็มีเลยถ้าเก็บมามันต้องขาว เพราะผมหงอกผมขาวนั่นเอง บางทีก็หล่นไปอย่างลักษณะนี้มันไม่เที่ยงเลยนี่ ขนกับมันกันในตระกูลเดียวกันทั้งหมดเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เล็บเหมือนกันที่เราตัดไปแล้วแทบจะ4-5 วัน4 วันเราตัดทีเนี่ยทำไมต้องตัดเพราะมันไม่เที่ยง มันงอกขึ้นมาเรื่อยยาวออกมาเรื่อยตัดใหม่ ฟันก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงทั้งหมด ในร่างกายเรา ลงสู่ผมขนเล็บฟันหนังหนังก็ไม่เที่ยงอีก หนังก็ไม่เที่ยง หนังวัยหนุ่มเป็นหนังอีกรูปแบบหนึ่งแต่หนังคนเฒ่าคนแก่ก็อีกรูปแบบหนึ่งหย่อนยาน เหี่ยวแห้งต่างกันย่นยู่ต่างกัน เพราะไม่เที่ยงนั่นเอง ไม่แต่ตาหูจมูกเหมือนกันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เวลาตาวัยหนุ่ม ยังตาดีอยู่ แต่บางคนก็ลักษณะไม่เที่ยงบางทีถือตาบอดก็มีตามัวก็มีตาฝาฟางก็มี นี่ก็ไม่เที่ยงนั่นเองมีการเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่กับโลกแล้วก็ตัวเอง หูก็เหมือนกัน บางคนหูบอดหูตึงต่างๆมันตึงได้อะไร นี่เรียกว่ามันสิ่งที่ไม่เที่ยง นี่คนเราหันดูตัวเราทั้งหมดเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแล้วก็ดูคนอื่นรอบตัวเราหรือคนอื่นก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงลักษณะเดียวกันทั้งหมด ถ้าเรามองเห็นเราไม่เที่ยงอย่างเดียวเท่านั้นจะมองเห็นสิ่งภายนอกหรือคนภายนอกลักษณะเหมือนเราด้วยกัน แต่การเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงนั้นอาจจะเร็วช้าต่างกัน ไม่ใช่ว่าคนนั้นคนเราตาบอดให้บอดเราทั้งหมดเราไม่ใช่คนบอดตามกาลตามเวลา ตามยุคตามสมัยของกรรมของคนคนนั้น นี่เป็นกรรมตัวสนองอย่างหนึ่ง เรื่องส่วนนั้น เห็นดูความไม่เที่ยงของเรา มีการพิจารณาอยู่อย่างนี้บ่อยๆคือว่าการฝึกวิปัสสนา นี่ว่า ตัวการใช้ปัญญาพิจารณาที่ว่ามาต้องใช้ความคิดตามหลักความเป็นจริงไปเรื่อยๆ พิจารณาทุกวันพิจารณาทุกวัน นี่ก็ว่าถ้าคิดอย่างนี้เป็นวิปัสสนา